สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่กดมาเจอคลิปนี้ ให้ดูเงาไปก่อน <laughs> เราอยู่ไหนกัน
ทุกวันอยู่
เราอยู่ให้ดูดิ เครื่องทั้งนั้นเลยค่ะ เติมพลัง มีพี่สาวเสี่ยจงมาเยี่ยมนะคะ สวัสดีค่ะพี่ตั้มกับพี่ชัย
สวัสดีครับ
โอ้
จ้องเลยครับจ้องแล้ว
<laughs> โอ้โห วันนี้
ไปดู
เรามีอะไรนะป๊าป๊าส้มตำ
ส้มตำ
แล้วก็ซอยจุค่ะ ซอยเนื้อดิบอะไรที่เขาเรียกกัน
วันนี้แหละ
นะคะ อันนี้ก็มีผลไม้ดองนะคะ
หมูกระทะ
ส่วน <laughs>
ตอนจะอินโทรนะน่าจะขาด
ส่วนตรงนี้ก็คือ
เอาคนดับมา
เรามีผักบุ้ง เรามีหมูกระทะนะคะ หมูกระทะนี่มีเต็ม3ชั้นค่ะ
ฮะ มึงไปจุกกันเหรอ
อ่ะ ไปดูซอยจุใช่ไหมคะ อ่ะ ดูแม่เวียค่ะ แม่เวียได้เป๊กหนึ่ง
เป็นหนึ่งไม่ถึง
เป็นนึงก็ดู
เป็นหนึ่งเหมือน
ผู้จัดการได้เป๊กหนึ่งค่ะ
ได้สตาร์ทเครื่องนิดนึง
อ่ะอันนี้จุค่ะป๊าป๊า
จูแป๊บหนึ่งกันแรกกันถ่ายแร่
แรกก่อนใช่ไหมคะ วันนี้วันอะไรคะ
ใกล้ๆ
วันพิเศษอะไรคะ
วันนี้วันที่25ครับมกราครับ
25 มกราเหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรนะ
วันกินเหล้าแห่งชาติครับ
อันนี้ป๊าป๊าเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นฝั่งนู้นเขาจะเรียกว่าสละโสด
บอส
ฝั่งนี้เขาเรียกว่าสลาเมีย
<laughs> โอ้โหพี่หันน่ากินมาก อย่าดราม่าเขียงนะคะ เพราะว่า
โอ้ยถ้าเขียนสะอาดมันก็ไม่ใช่ใช้จูนะ
นี่แหละของแท้
ของแท้อีสานบ้านเฮา นี่
แซ่บ
อันนี้เรามีกระทะมารอแล้วค่ะ
แซ่บ มา
วันนี้
เดี๋ยวจิ้มให้ดู
แล้วก็มีอะไรนะ แหนมเนืองมาจากอุดรด้วยนะคะ
ฝากจาก
ของฝากจากพี่สาวกับพี่ชายเสี่ยจงนะคะ อือหือ
แซ่บมาเด้อมาเด้อ
แซ่บๆฝากช่องด้วยนะคะ
มันอยู่ใกล้ๆ
เฮียตั้มไม่ใช่เฮียตั้ม <laughs> พ่อใหญ่อะไรนะป๊าป๊า
พ่อใหญ่ชัยกับแม่ใหญ่ตั้มครับ
อ่าฮะ
มาจากอุดรเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ดังสุดในอุดร ลองไปกดดูครับผม
เราอาจจะไม่ได้ช่องใหญ่แต่เราทำด้วยใจนะพี่เนาะ เราทำด้วยความรู้สึกของเรา
นี่เลยแซ่บๆจัดไป
โอ้โห อ่ะใครก่อน อ่ะพี่ตั้มก่อน อ่ะพี่ชัยก่อนอ่ะ
มา
จะดีแล้วขัดศรัทธาทั้งนั้น
แซ่บ
ไม่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บแล้วบัดทีนี้
โอ้ยน้ำจิ้ม
พูดออกกล้องแม่งอะ
โอ้โห
ยอด
นี่ยังไง นี่คือยังไงหนึ่งดาว
หนึ่งดาว
จาก5 ดาว
อ่ะป๊าป๊า
แซ่บอยู่แล้วเนื้อสด ดูสีเนื้อก็รู้แล้วว่าสีมันเข้ม เนื้อซอยจุต้องสีเข้มแล้วก็มันจะสด แต่ตำเมื่อกี้มีนะครับหมดไปแล้วแล้วก็นี่ คันเทนานะครับไม่ใช่30 กีบนะครับเป็นตัวคันเทนา จิ้มนิดเดียวครับถ้าจิ้มเยอะมันจะดูไม่ไฮโซครับจิ้มนิดเดียวเหมือนซูชิของญี่ปุ่นนะ จิ้มนิดเดียว
เอาแบบ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เอาป๊าป๊ายกงับ
สุดก้อย
โอเคค่ะ อ่ะพี่ตั้ม <laughs> พี่ตั้มไม่เอาสักชิ้นเหรอคะ
เนื้อสดมันจะหวาน
หวาน
หวาน เพราะนั้น
แซ่บคัก
เพราะน้ำจิ้มใส่น้ำตาลไป5 กิโล
โอ้โห
นี่ ของแท้มันต้องเป็นแบบนี้ครับนี่
สุดยอด
นี่ไม่
นี่ครับ ของแท้มันต้องเป็นแบบนี้
มีวิธีหนึ่ง
กับส้มตำ
อันนี้เขาเรียกว่าซูชิ
โอ้
ซูชิอีสาน
โอ้โห แซ่บ
เนี่ยซูชิ
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันว่า
เอาซูชิอีสานกัน
อะไรนะเดี๋ยวเจอกันกับ เมนูต่อไป
นี่ซูชิอีสานเนี่ยครับนี่ นี่สิแซ่บเพื่อกันเหมือน ถ้าประเทศไทยก็จะเป็นเมนูยำปลาแซลมอนครับ
อันนี้
อันนี้
เนื้อสดแซลมอน
เนื้อสดวัวบ้านเราเนี่ยนะฮะ เข้ากันดีครับ
ค่ะก่อนครับโอเคค่ะปาดแก้วนะ แก้ว นี่แก้วโอ้โห แก้วละ เรา แก้วไฮเนเก้นอย่างสวยเลยค่ะ กับกระท่อมปลายนาของเราเหมือนเดิมแม่เวียจะไม่ชิมสัก คำ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก้อยค่ะ
ก้อยเลือดก้อยขม
อันนี้ก้อยขมเชฟเคอรี่ค่ะ
โดย เชฟเคลลี่ส่งทั่วประเทศนะครับผม
เคอรี่จะทำให้กินค่ะ
ค่าส่งก็200,000นะครับผม
อันนี้เคอรี่จะทำให้กินนะคะ
เรื่องอะไรเลย
คือวงเรานี่ไฮโซนะครับสามารถจ้างใครมาก็ได้ครับ
อันนี้ก็คือหมูกระทะค่ะ
หรือแต่จ้างนายกจ้างไม่ได้นายก
โอเคค่ะเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไป ได้มาแล้วนะคะก้อยค่ะก้อยเคอรี่ค่ะ โอ้โห
ก้อยนี้ต้องใช้ตะเกียบกินนะครับเพราะว่ามันจะระดับมันจะมีระดับขึ้นมาอีกเยอะนะครับ
แซ่บ กินกับสะเดาค่ะ
ไม่ใช่ก้อยบ้านๆนะเป็นก้อยระดับนะ ก้อยนี้โกอินเตอร์นะครับผม
ก้อยซูชิ
ก้อยซูชิ
โกอินเตอร์ LA นะครับเพราะว่าเรากินอยู่ที่ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดก็คือ LA นุ่มนิ่มละลายในปากมีสตอรี่
อันนี้
อันนี้หมูกระทะจิ้มแจ่วขมๆมันเป็นไง
นั่น หมูกระทะจิ้มเจียวขมๆ
มันก็เป็นตะเมานะ
เอาอีกบ่ไหวมา
ไม่ได้ผักมา
เอามาไม่ตั้งให้
เอาน้ำมา
มา
สุกี้จะกี้หน่อย
สุดยอดเป็นไงบ้างคะ
สุดยอด ลองมึงเด้อ
มากินต่างประเทศอีกเนาะ
อ๋อลองเบิ่งอันนี้อ่ะเคอรี่ชิมต่อค่ะ ฝีมือของเคอรี่ค่ะอม
ฝีมือ
ละมุน
พี่เน่ง
ละมุนเห็นไหมละมุน
จึง
พอดีชอบผัก
เคอรี่ชอบผัก
พอดีเลย มันเหนียวไม่มี
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน
จะไปกินร้านนี้มันทอดทำเร็วเนาะ
ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
เขาสับแบบลวกๆ
สวัสดีค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะตอนที่เราจะเซอร์ไพรส์เค้กเสี่ยจงกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นเค้กของเสี่ยจงนะคะ เค้กที่จีแอบสั่งมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันแล้วก็เราก็ จะมาปักเทียนกันนะคะ เค้กตัวนี้ที่สั่งมาในราคา 1,450 บาทนะคะ คือรวมเหล้ารวมอะไรทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวปักเทียนก่อนค่ะ ที่เราได้จุดเทียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you
เปิดมาอีสานเนี่ย โอ้เดี๋ยวเล่าสุกกันเนี่ย
Happy Birthday Happy Birthday to you.
เดี๋ยวเล่าสุกกันเนี่ย โอ้มี แบ็กก็มีนะ มีแบ็กกับ
แบ็คมีไหมแบ็คอ่ะ
สิง แบ็กกับสิงคนหนึ่ง
เล็ดเล็ดเล็ดเคยกินแล้วเหลือแบ็คอ่ะ มันจะเย็น
เดี๋ยวซื้อให้กิน นี่มี
เออ
ไอพรสิ
เออ เออเอาบอยเอาบอยถือ
อวยพรดิ
ใช่
เมียเจอพรอ่ะมันกินทุกวันอ่ะ
เร็ว
มันกินทุกวันอ่ะไม่มีอะไรจะเลยหรอก
เร็วเมื่อยมือนะนี่
เดี๋ยวก่อน
ก็ขอให้อยู่กันอย่างนี้นานนั่นแหละสั้นๆง่ายๆมันไม่มีอะไร พิเศษกว่านี้แล้วแหละ
อ่ะ
ก็คือทุกคนก็มารวมตรงนี้แล้วนะไม่มีอะไรที่ต้องอวยพรอะไรเยอะแยะ
อ่ะเป่าสิหนึ่ง
ไอ้เทียนนี่เป่าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องเป่าให้ดับสิ
เหล้ามันจะไหม้กันเลย ไม่ได้ไปห่วงอะไรห่วงเหล้าเนี่ย มันไม่ดับหรอก
ดับ
ขอแรงแรงขอแรงแรง
ก็ไม่งั้นเขาจะเรียกว่า sparkly เหรอ
แรงแรง แรงแรง
เออ เย้
เย้
เปิดไฟแล้ว
น้ำลายเต็มเลยขอบคุณครับคนเล็กก็ยังดีครับผม
ถือดีๆเดี๋ยวจะแตก ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปตอนเสี่ยจงถือเค้กกัน โอเคค่ะ